ที่ห้าได้ขายเลย
ครับวันนี้ก็อุดหนุนสี่ร้อยต้นเนาะคุณพี่จากอำเภอวานรนะครับครับ
อืม
ขอให้สวยๆงามๆนะครับ
จ้า
ปลูกได้ผลผลิตเร็วๆนะครับครับไร่ประณิตาก็ขอบคุณนะครับ
เราไม่ได้เอาคอนโดขึ้นสูงเพราะว่า เห็นมันกระบะ ตอนแรกคิดว่ากระบะสั่นเลยนี่
อย่างสวยเลยครับไม่ไม่ให้ใครได้นี่ <laughs> อย่างสวย
บุกไว้
ครับ
แต่ว่าพอมาโทรมาบอกท่านเดียวถามพอคนเลยให้มัดจำบ่บ่ต้องมัดจำหวยสิได้บ่
ครับ ครับ อีกเจ้าหนึ่งก็นัดเดือนมกราคมสกลเหมือนกันนะจะมาเอา
ครับ
ครับนัดมาเห็นในในในเพจอันนั้นใน
แต่แต่ว่า
เจ้าของสวนก็มายัดตัวกัน
นะ
แต่
ครับ
เด้อเด้
ว่าที่อุ่นใจก็คืออยู่ใกล้ตัวเอง
อืม
มา
เดี๋ยว
ครับ
เลย
จะขับรถเขาแอบมา
วันห่อนะมาเลยวันห่อ
อืม
ครับ
ครับ
เดี๋ยวช่วงนี้พี่ห่ออยู่ได้ดีถ้าจะมาดู
อืม
อ๋อ
ถ้าว่างถ้าว่ามาพังโคนบ่อยๆนะเลยไปเลยเสาร์อาทิตย์เด้อ
ครับ เสาร์อาทิตย์หอ
เออพี่จะพาไปดูการห่อ
ครับครับ
ทางนี้ถ้าไม่ทำก็จะห่อที่นี่ ทำซะ เป็นยัง
อ๋อธรรมะต้องมาเสาร์อาทิตย์เนาะเพราะว่าเสาร์อาทิตย์หยุด
เสาร์อาทิตย์เลยพี่ ว่าจะต้องทำยังไงยังไง
วิธีไปเลยครับบอกเขาบอกลูกน้องอ๋อ
อันนี้ก็บอกคนง่ายมาละสองสามคนมืออื่นไปลงซอยกัน
ครับ
ลงไปกัน
ส่วนแม่แม่ค้าเนี่ยเขาชอบผิวสวยครับผิวสวยทำให้ผิวผิวผิวงามเลยนะ
จะต้องไม่ต้องเอาอะไรลองก็เหมือน ถ้ามีก็ถ้าจะได้ลองบ่เอาสี่สิบห้าน้อยๆเด้อ
ครับผิวสวย ครับ
ว่าจะบ่ล่องเลยแล้วอย่างบ่ล่อง
เอาไม่ต้องลอง เพราะว่ากลัวมันเองเป็นไอ้นั่น
แต่ที่คอยใส่ที่หลังเอาเนาะ
ตาย ใช่ใช่ บางคน ลองด้วยชื่อว่างามอยู่แต่หน้าฝนตายซะ
อืม หาฝนมากเลย
ที่เที่ยวเป็นชั่วโมง ไป ไม่มีอะไรใช่ไหม คูณเด้อไปน่ะรุ่งเรือง
คำพูดคำพูด
เจริญรุ่งเรือง
ครับคำควรครับ
จะได้มุงเรื่องที่ได้
ครับ
ค้าขายเฮงๆรวยๆ
ครับ ผลผลิตเป็นตันเลยครับผมยังทำไม่ไม่ถึงเนี่ยผลผลิตเอาเป็นตัน
พอดีเรามีลูกไล่ไป
ครับนะ พอนะยังทำไม่ถึง
โอ้ได้คุณภาพคุณลูกสวยเงาะเลยนะ
ครับ อืม
ครับ
แบบนั้นเลย
ครับ
โอ้ยเห็นมันเห็นมันออกมาเลยครับ
ครับ
โอ้
ออกมาทีดีอันนี้
บ่ทันได้หายใจอ่ะ
ครับอืม
ถ้าลูกมันลายๆมีตำหนิเนี่ยอย่าไปห่อมัน
แต่เห็ด
อืม
พอโตขึ้นมาแล้วมันจะไม่สวย
เห็ดนี่เห็ดนี่ คือเราลงทุนนี่ล้านคำว่าล้านนึงนี่ปีต่อไปไม่ต้องลงอีกล้านใช่ไหม
ก็ ปีต่อไปก็ทีละสี่ห้าหมื่นหกหมื่นครับ
อืม
ลงอะนะ
ครับลงตลอดถุงยางไอถุงถุงพลาสติกห่อไอถุงเห็ด
อ่า
อืม
ก็ทีละหมื่นสองหมื่น
โอ้
ทีละสามครั้ง
อันนี้ลงแล้วลงเลย
อืม
แล้วก็พวก อะไรนะพวกไอ โอ้ ที่เลื่อยก็ลงทีละสี่ห้าหมื่น
เข้า
ครับ
รถดำเนาะ
เฮ้ยไอ้ขี้เห็ดอ่ะเขาเรียกอะไร
ที่เรื่อย
เอามาใส่ปุ๋ยอันนี้นะ
ได้เหรอผม
เอาแต่ว่าถ้าใส่ปุ๋ยเยอะก็บางๆเด้อไอไอ
อืมมาด้วย
อะไรเขาเรียกอะไรเชื้อเห็ดเหรอที่ว่าที่เราไม่ได้ใช้แล้วอ่ะโอ้งาม
ครับครับ ครับ โอ้ได้การได้การเยอะเยอะ
อืม
เกี่ยวมันต้องขึ้นแล้วเกี่ยวมันต้องขึ้นแล้ว
เยอะเยอะเยอะ
ครับ
ตอนนั้นเยอะ
หมดแล้วเอามาอีกสี่สิบต้น
บอก
แถมเขาไง
แถม ไปแล้วสิบ สี่ร้อยสิบไปแล้วน่ะ
สิบเอามาอีกสามสิบเอามาอีกสามสิบ แถมน้องไปร้อยละสิบเด้อ
ครับครับ
ปลูกให้เต็มที่
ปลูกเต็มที่
ของพี่ก็สี่ร้อยกว่าแล้วน่ะ
โอ้โห
ได้แค่ละที
เอ้าอันนั้นก็ของพี่ที่สวนอ่ะ
เออ
ไหนก็แม่นเหรอเนาะลงที่ลงที่บอกว่าลงได้แปด
ครับ
ก็บอกว่าเพิ่ง
แปดเก้าเดือนนะ
มาดูแปลงนั้นเลยวิธีห่อครับมันมาดูนะครับเนาะ
ขายได้เป็นพันเลยได้เรา
ครับ
นี่นะ
อืม
ใช่
ครับ
ว่าทีขึ้นหลาย
มาหลายดอกกับ
ลูกหูลูกตา